ใส่เข้าไปครับ แย่เข้าไป แล้วก็งัดขึ้นครับ เสร็จงานครับ นี่ครับ ทางเข้าครับ ทางเข้านี้ทางออก สวัสดีครับผม เจอกันอีกคลิปครับ ไม่ได้เจอกันนานครับ3 อาทิตย์ ป่วยไม่สบายครับ ไม่ได้ออกหากินหาล่าเลยครับ ช่วงนี้ไม่สบาย วันนี้มีเป็นอีกคลิปหนึ่งครับ จะมาทำ ที่ดักกบครับ ไว้ดักกบครับ มันจะเป็น แอบกบครับ นี่ครับ ที่ดักกบจะมาทำให้ดูครับว่าทำกันยังไงครับ โดยวิธีของผมครับ เอาไว้ไปดักกบครับ ว่างๆหลังจากไม่ได้ออกล่าครับ ต้องมาทำไว้ครับ เผื่อจะได้ หาย ก็ได้ออกไป หากินบ้างครับ 3 อาทิตย์แล้วครับเป็นครับ ไม่สบายครับ ไม่ได้ทำคลิปเลย ครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่ามีอะไรกันบ้างครับ ครับก่อนอื่นก็ตัด ท่อ PVC ครับ ขนาด 4 นิ้วครับ 10 เซนครับ ประมาณ 10 เซน 2 วงครับ ตัด 2 วงครับ แล้วก็งาครับเอาไว้นี่ครับ ใส่อย่างนี้ครับ แล้วก็ตัดตรงนี้ออกครับ แล้วก็ตัดให้มัน แต่งครับตรงนี้ครับ เดี๋ยวทำให้ดูครับ แล้วก็จะมี นี่ครับ ขนาดตามวงรอบนี้ครับ วงรอบนี้พอดีเนาะ เราจะทำลักษณะอย่างนี้ครับ ใส่ โอเคครับ ก่อนอื่นผมจะ แปะอันนี้ก่อนครับ ใส่อย่างนี้แล้วก็แต่งเป็นงาครับ มัดไว้ผมจะเอาเชือกมัด หู3 หูไว้ครับ ก่อนอื่นมัดนี้กันครับ ถอดนี้ครับ ผมจะมัดไว้ก่อน การมันหลุดจับไม่ถนัดครับ มัดอย่างนี้ครับ แล้วมัดตรงนี้อีก ให้อยู่กลางๆครับกลางๆหูสองข้าง ให้อันนี้มันเปิดได้ครับเนี่ย เปิดเข้าได้ โอเคครับเดี๋ยวมัดกันครับ ตรงนี้ ยาว13นะครับ ตรงนี้ยาวเท่ากับ ขอบนี้พอดีครับ ไม่อยากทำงายาวครับ มันจะไม่สุด เวลามันเข้าไปมันจะอยู่แค่นี้ นี้เสร็จแล้วครับ แล้วตัดตรงนี้นะครับ งามันครับ มัดสามด้านครับ มัดเชือก นี่ก็ตัด เฉียงลงมาครับ ตัดเฉียงครับ ตัดไปเลยครับ ตามชอบครับ นี่ครับ แต่งนิดหน่อยไม่ให้มันติดครับ ไม่ให้มันเกาะครับ อันนี้สองอันครับเนี่ย เสร็จแล้วสองอันครับ แล้วแผ่นนี้ครับเราจะมาโค้งครับเนี่ย โค้งรองรับแผ่นนี้ครับ ครับ ผมจะมัดเป็นป้อง แล้วก็ตรงกลางแล้วก็ตรงท้ายครับ สามเปาะครับ ให้ ตรงกลางครับ มัดเป็นป้องเป็นป้องครับ3ป้องการมันหลุดครับ สะดวกครับ แล้วเราจะเอาอันเนี้ย ใส่เข้าไปครับ แย่เข้าไป แล้วก็งัดขึ้นครับ ให้งานนี้มันอยู่ พอดีครับเนี่ย เข้าแล้วครับเนี่ย แล้วก็ นี่ครับ ใส่แล้วก็ เข็มเย็บครับ ร้อยครับ นี่ครับ ไก่มาไกลครับ ใกล้ๆครับ แล้วเย็บวนไปเนี่ยครับ ตรงนี้ผมจะ เย็บรวบกับงา กับอันนี้ใส่กันครับจนมาถึงตรงนี้ครับ มาถึงตรงนี้ค่อยเย็บแค่ขอบ เนี่ยครับ ไม่ต้องเย็บงานี้ ปล่อยมันครับเย็บ รวบสองแค่ถึงแค่ตรงนี้ครับ แล้วตรงนี้ก็จะ เย็บนี้จนมาถึงตรงนี้ครับ แล้วค่อยเย็บรวบ ไม่ให้มันตรงนี้มันนั่นครับให้มันอยู่ ยึดกันครับ แล้วกบมันก็จะเข้าตรงนี้ครับเป็นงาครับ โอเคครับเดี๋ยวผมเย็บตรงนี้ รอบนี้ครับ วิธีการเย็บผมก็ อันนี้จะมาดึงไว้ตรงนี้ครับ สัก3ครับ3ช่อง นะครับ ปึ๊บแล้วผมก็จะร้อย แล้วผมก็จะร้อยสวนเข้าไปนี้ครับ เย็บยังไงก็ได้ครับให้มันอยู่ครับ แต่ผมก็จะเย็บอย่างนี้ครับ แล้วผมก็ไปต่อครับ รวบเลย3 4ตักไปครับ นี่ครับ เรายังรวบงาอยู่นะครับ นี่เย็บขอบนอกก็ไม่ต้องเย็บตัวในนี่นะครับ ครับเย็บสุดแล้วครับ สุดแล้วนี่ แล้วก็จะเย็บ ตามยาวนี่ครับ เย็บตามขอบไปหานี่ครับสุดนี่ครับ เย็บไปเลยครับ เย็บไปเรื่อยครับ พวก3ตา4ตาก็ใส่ไปเลยครับ มาโค้งตัวมันเองครับ เย็บไปเลยครับ ครับตาสุดท้ายแล้วครับ นี่ครับ เกี่ยวครับแล้วก็ มัดตึงเลยครับ เสร็จแล้วครับนี่ครับ เย็บเป็นป้องเป็นป้องเป็นป้องครับ แล้วเรามาใส่นี้ต่อครับเนี่ย นี่ครับ เรายัดเข้าไปนี่ครับ ให้ตรงกลางเนี่ยอยู่ตรงนี้พอดีครับ ใส่เล็บ แล้วก็เย็บนะครับ เย็บ เข้าหากัน นี่ครับอยู่ครับ งัดออกมาครับ นี่ครับงัดออกมาครับ จัดเรียง ให้อยู่ครับนี่ครับ เราก็เย็บครับ ถนัดไปทางไหนก็เย็บไปทางนั้นครับ นี่ครับ ครับมาถึง สุดท้ายครับ เก็บงานครับ เก็บเลยครับ นี่ครับ มัดสักหน่อยครับ นี่ครับ ให้มันอยู่ ทำหู ไม่ร้อยสักหน่อยครับ นี่ครับ เสร็จงานครับ นี่ครับ ทางเข้าครับ ทางเข้าอย่างนี้ทางออก นี่ครับเข้าได้สองทางครับ เรียบร้อยครับ ครับ สำหรับ การทำแงบกบ นี่ครับที่ดักกบครับ ก็เสร็จเพียงเท่านี้ครับเนี่ยครับเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมดักครับ นี่ครับ เดี๋ยวไป ชมวิธีการดักกันครับเดี๋ยวผมจะไปดัก เอาเนื้อเอาปลาใส่ครับ เป็นเหยื่อล่อครับ ครับ คลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกันใหม่ครับ โอกาสหน้าครับ เดี๋ยวไปดักกันครับว่าจะได้ไหมครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ